อยากแก่หรือไม่อยากแก่ อยากเหี่ยวหรือไม่อยากเหี่ยว อยากมีตีนกาหรือไม่อยากมี ดังนั้นเซลล์ต้องแข็งแรงใช่หรือไม่ใช่ วันนี้ครับในส่วนของคอลลี่เดย์ซึ่งเป็นอาหารเสริมที่ใช้นวัตกรรมในส่วนของคอลลาเจนไตรเปปไทด์ ใช้นวัตกรรม NAD และใช้นวัตกรรมเทโลเมียร์ นะครับกินแล้วจะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเต่งตึงแข็งแรงถาวรตลอดกาลกินแล้วย้อนวัยได้ถ้าเกิดพูดขนาดนี้ได้พี่ว่าควรทานหรือไม่ควรทานครับ คนนี้ครับชื่อพี่ฟ้าอยู่เชียงใหม่ก่อนกินครับอายุ54กินไปกินมา อายุจริงๆใช่54เหมือนเดิมแต่อายุเซลล์เหลือ16ตอนนี้อายุเซลล์ผมเหลือ35นะ คือปัจจุบันเนี้ยมันมีเครื่องตรวจที่วัดมูลค่าของเซลล์ นี่คือเรื่องจริงนะอ่ะใครที่เคยชั่งน้ำหนักแล้วค่าดัชนีมวลกายของเราอายุเซลล์มันลดลงกว่าอายุจริงบ้างยกมือ มันมีแล้วนะแล้วผมท้าพี่ทุกคนเลยนะ ก่อนกินคอลลี่เดย์ของร้านมอไปดูอายุเซลล์ว่าเท่าไหร่หลังจากกินของเราไป1กล่องแค่กล่องเดียวพอ ถ้าอายุเซลล์ไม่ลดลงยินดีคืนเงิน